โอเคนะครับ เอส ซี จี เมืองทองนะครับเล่นในบ้านเจอโคราช
อืม
เมืองทองของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับสภาพทีมก็น่าจะชุดเมื่อกี้แหละที่ลงเล่นเขาน่าจะยึดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุด
ใช่ชุดนั่นแหละ
ใช่นะครับ
ชุดนั่นแหละเปลี่ยนก็คิดว่าฉัตรมงคลทองคีรีอาจจะกลับลงมาเล่น
อ่า
เป็นสิบตัวแรกสตาร์ทยืนคู่กับ
วีรเทพป้อมพันธ์
วิริเทพป้องพันธ์แล้วก็มีซาเยฟสี่คนสายเลือดทองไม่มีสิ
ครับสรวิพันธ์ทอง เออไม่มีไม่มีใช่ใช่
ก็จะมันมีซาเยฟอืม
มีซาเยฟมาเล่นกลางใช่ไหมก็หลักๆเหมือนเดิม
อืม น่าจะเหมือนเดิม
สำหรับเมืองทองนะครับก็เกมนี้บุกไปเยือนนครราชสีมามาด้า
อืม
เอฟซี
ไม่ใช่ นครราชสีมามาเยือน
ขออภัยเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของโคราชของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น
ครับ
ล่าสุดก็ดันไปแพ้ประจวบคาบ้าน
อืม
ก็เหมือนจะดีขึ้นมาแต่ก็ฟุบลงไปอีกสำหรับโคราชนะครับไม่มีกองหลังเกาหลีใต้แล้วนะยกเลิกสัญญาไปยูจุนซอง
ครับ
นะครับส่วนตัวอื่นๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักชิดชนกน่าจะหายเจ็บกลับมาแล้วเป็นเป็นพวก super sub อะชิดชนกลงตัวจริง
อืม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าลงตัวสำรองคือมันกินตัวได้ไงตัวนี้
ครับ
นะครับแนวรุกยังคงใช้เรโดอัสซัมซาวยิงทีมชาติไทยนะครับมีเดนิสมูเรโลแล้วก็มามาดูออตตาร่าเหมือนเดิม
อืม
นะครับถ้าสามคนนี้ประสานงานกันได้เมื่อไหร่น่ากลัวแต่ปัญหาของโคราชคือแนวรับ
ปัญหา
คือเจ้าเบียร์อะไรนะธนชัยหนูราช
อืม
ที่เซฟมือเป็นระวิงเนี่ย
อืม
นั่นก็เพราะกองหลังแจกเหมือนกันนะ
อืม
นะครับก็บ่งบอกไปว่ากองหลังมีปัญหาใช่ไทยล้วนนะ
กองหลังไทยล้วนเนาะ แล้วมาเจอสามตัวลุกเดเลพักบอล
ใช่
โบวิซาเยฟเติมในแถวสองป๊อปพิชาอุทาในสี่ตัวนี้แหละของของของเมืองทอง
ใช่แล้วก็
ในบ้านด้วย
คือโค้ชโจเนี่ยแบ็คสองฝั่งเขาก็ยังยังไม่ได้ดีมากมันเริ่มโรยประลองสาวันดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะครับเริ่มโรยลงไปเดาใจไม่ออกเหมือนกันว่าแกจะหลังสามหลังสี่ก็ทงคิดว่าโค้ชโจ
หลังสี่
หลังสี่นะ
แต่แต่แต่อย่างที่บอกว่าเกมที่ผ่านมาวันนี้
ง่ายๆไว้ก่อน ครับ
เมืองทองอ่ะถึงจะเล่นดีนะแต่ความมั่นใจมันหายไป
อ่า
แพ้ไง
ใช่
แล้วเกมที่เจอกับแพ้คืออัพ
แล้วพักน้อยกว่าด้วย
ใช่
อ่า
พักน้อยกว่าด้วย
พักน้อยกว่าด้วยใช่อ่า
ถูกคือคือก็เลยบอกว่าสองเกมแรกรับแล้วโต้ชนะ
ครับ อืม
เกมนี้โดนเร็วก็เลยต้องบุกแต่ไม่ชนะ
บุก อ่า
เคยบอกไว้แล้วว่าถ้าอยากจะเห็นเหมือนกันว่าถ้าเมืองทองเล่นในสถานการณ์ที่เป็นเกมบุกไม่เหมือนกับสองเกมแรกเมืองทองจะเป็นยังไง
ครับ
วันนี้เห็นแล้วว่า
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผลไม่ดีแต่เกมดีแต่ยิงไม่ได้
อ่าเกมดี ครับ
อ่ากับเกมที่เจอกับโคราชมันอาจจะเกิดขึ้นได้ว่าโคราชมารับแน่นๆมารับแน่นๆแล้วก็โต้
อ่า
ก็ในเมื่อแนวรับของโคราชเป็นคนไทยใช่ใช่
ค้ำไว้เลย ค้ำไว้สาม
เหมือนกับโคราชเล่นกับบุรีรัมย์อ่ะ
สามตัวใช่
ต้องมาทรงนี้เลย
ค้ำไว้
น่าสนใจ
อ่า
คือแนวรับคนไทยก็จริงแต่ถ้าแนวรับคนไทยถอยร่นไปต่ำแล้วก็มีแนวรับมิดฟิลด์มา
อืม
compact อยู่ คุณก็เจาะได้ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าเมืองทองเนี่ย
ใช่
combine play ก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
แต่ก็ยังไม่ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้เป๊ะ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 อ่าอ่า
ไม่ ไม่ได้เป๊ะเจาะเอากันง่ายๆอ่ะ
ครับ
นะถ้าจะสังเกตว่าสองเกมที่เมืองทองสำเร็จก็คือเรื่องของมีพื้นที่วิลเลียมป๊อปบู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 อะไรเงี้ยโต้กลับ
อืมครับ
เกมนี้น่าสนใจว่า น่าสนใจว่า เมืองทองจะเจาะเข้าหรือเปล่า อ่ะใช้คำนี้เลย
คือ โคราชรับแน่นอน
แล้วโคราชจะรับแล้วโต้คมๆเนี่ยอาจจะโดน
อ่า ตรงกลางของโคราชเดี๋ยวผมสังเกตถ้าเกิดมีเจ้าดวงนฤพลนะพวกออกบอลดีๆอ่ะ
ครับ อืม
แล้วพวกอาซัมซาวออตาร่ามันจะมีพื้นที่วิ่ง
อืม
แต่บางทีออกบอลกันแบบ ไม่ยังไม่ขาดยังไม่ทะลุเท่าไหร่ก็เลยใช่
น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจมากว่าโคโคราชไปเนี่ยอาจจะมีแต่ไพ่แต่ วิเคราะห์เลยเจ้าบ้าน ได้เปรียบอยู่แล้ว
นะ นั่น
เพราะเมืองทองฟอร์มดี
ใช่
ฟอร์มดีวันนี้ก็เล่นดีครับวันนี้ก็เล่นดีแต่กำลังจะห่วงเรื่อง mental เรื่องของสภาพจิตใจว่า
สภาพร่างกายด้วย
ร่างกายด้วยเอออันนี้น่าสนใจอ่ะจากนั้นก็
เออใช่สภาพร่างกายด้วย
ถ้าให้วิเคราะห์ก็ต้องเมืองทองอยู่แล้วนะแต่ ก็แฟนโคราชก็แอบลุ้นลึกๆนะครับว่าสามตัวบนของโคราชเนี่ย
ไม่ใช่ลอตเตอรี่นะครับ
ไม่ใช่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 สามตัวบนคือนักบอล
<laughs> อ๋อ
เอ่อแนวรุกที่เป็นต่างชาติเนี่ย
ครับ
ถ้ามีพื้นที่มีเวลาไปกับบอลก็แนวรับเมืองทองก็ ต้องระวังให้ดี
ก็วิ่งกันน้ำบานเหมือนกันนะแต่ละตัว
เอ้าก่อนหลังก็ไม่ได้แข็งแรงอ่ะมีคนเดียวอ่ะมีโบเอ่อ
ใช่ มีโรชา
โรชาคนเดียวอ่ะ
ใช่ไหม
ที่เหลือก็ปะทะกับต่างชาติลำบากกันอ่ะ
เมืองทองมีโอกาสเร่งไม่ขึ้นไหมก็ทงเคยเคยเคยเจอบอลเร่งไม่ขึ้นป่ะหมดอะแบบหมดอะเร่งไม่ขึ้นแล้วอะ
มีโอกาสเออ เออมีโอกาส เพราะว่าเกมเกมนี้สี่
เพราะมันหนักนะกับเชียงรายแล้วเยือนด้วยเดินทาง
เกมนี้สี่ตัวบนเล่นร้อยนาทีเต็ม
อืม
สี่ตัวบนเล่นร้อยนาทีเต็ม
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนเลยแล้วเกมที่เจอโคราชรับประกันได้ว่าสี่ตัวนี้แหละ
อืม
ไม่เปลี่ยน
ใช่
เอออาจจะเป็นไปได้
เนี่ยเอาผมวันนี้จบกับเชียงรายกลับคืนนี้เลยผมว่า
เขาแต่วันอาทิตย์เหรอ
ไม่ไม่เนี่ยที่เตะไปเยือนเชียงรายเมืองทอง
ว่าอันนี้นี่วันไหนเนี่ย
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
เออก็ยังดีวันอาทิตย์เนาะ
ไม่รู้ว่าเมืองทองน่าจะกลับเลยถ้าไฟบินยังมีผมว่าน่าจะยังมีที่เชียงราย
ไม่มี
ไม่มีแล้วเหรอ
มันกลับพรุ่งนี้
กลับพรุ่งนี้ก็ กลับมาแล้วจะซ้อมเลยหรือเปล่าคง
พักสิ
ก็คงเต็มที่แค่ซ้อมเซตพีซ
stretching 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 ยืดยืด
อ่า ใช่ไม่ได้มีอะไรมากนะ
มีผลมีผลอ่ะอันนี้น่าสนใจมีผลล้า
เรื่องราวเนาะเดินทางด้วยนะ
ล้ามีผล อ่ะก็ลุ้นนะโคราชต้องลุ้นเอา
ใช่
อืม
มีคุณผู้ชมตั้งคำถามว่าทำไมนักเตะทีมเยือนมันต้องล้าแล้วมันเสียเปรียบตลอดทั้งที่มันนั่งบนรถมันก็ไม่ได้วิ่งนี่ก็ทงมันนั่งเฉยๆอ่ะ
อืม อืม
กล้ามเนื้อทำงานครับคุณผู้ชมเวลาเรานั่งเครื่องบินทำไมเราถึงเพลีย
อืม อืม อืม
เรานั่งเฉยๆก็จริงเนี่ยกล้ามเนื้อที่มันอยู่ในร่างกายเรามันสั่นแล้วมันทำงานมันก็เลยเพลียแต่ดูมีความรู้
ใช่ใช่ อืม เนี่ยป้าถามว่าณธงแล้วถ้าเรือเจอ ณธงแล้วเจอท่าเรือร่างกายเมืองทองจะไหวไหมเตะเอฟครับแล้วสามวันมาเจอท่าเรือ โอ้
เอฟเอคัพก็เตะทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ
ตัวเปลี่ยนไม่มี
ขนาดทีมด้วย
ขนาดทีมของของเมืองทองเนี่ยแนวรุกสี่ตัวไม่เปลี่ยนหรอกณชั่วโมงนี้หนักปาร์คบอกได้เลยว่าหนักแล้วเจอบีจีไม่ใช่งานเบาเจอท่าเรืออีกหนักเหมือนกัน
ครับ ใช่ นะ ใช่
ล้าแน่นอน
นะครับ
น่าน่าสนใจว่าจะ rotation แบบไหนน่าสนใจว่า เอฟ เอ คัพอ่ะมาริโอจะยัง ใช้สี่คนนี้ก็
ก็หนักอ่ะ
ก็หนักกับท่าเรืออ้วกเหมือนกัน
เงินเดือนได้เท่าเดิม
ไม่ใช่
อ๋อ
หนักคือร่างกายหนักอืม
ใช่นะครับอ่ะคู่นี้ก็คงมองว่ากิเลนผยองมีโอกาส เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราเอาเรื่องร่างกายปีมีเปลี่ยนเปลี่ยนใจไหม
กิเลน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 ได้เปรียบกิเลนได้เปรียบ
กิเลนผยองนะ มีโอกาสเบียดนะจบคมๆหน่อย
กิเลนนี่ยังไงก็เมืองทองอยู่แล้วเออ
<laughs> โอเค กิเลนผยอง